สวยๆนะคะ
นี่แหละค่ะ
แล้วก็ทำการสอดรูของตะกร้าได้เลยนะ
เราก็คลี่ให้ได้นะคะ เมื่อคลี่ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาแต่งกระถางสับปะรดสี ซึ่งกระถางสับปะรดสีเราปลูกไว้ใน กระถางที่เป็นตาข่ายแบบนี้นะคะตาข่ายเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ เราต้องการประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้วัสดุปลูกเยอะ ตอนนี้เขากำลังเริ่มออกดอกแล้วค่ะ เราก็จะแต่งกระถางให้เขาดูน่ารักนะคะ ให้ดูน่ารักมากขึ้น โดยใช้ประโยชน์จากเชือกฟางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ เพื่อเอาประโยชน์จากเชือกฟางนี่แหละค่ะ มาแต่งกระถางสับปะรดสีของเรานะคะ ให้ดูน่ารักมากขึ้นเลยละค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราจะใช้ประโยชน์จากเชือกฟางที่เหลือใช้แบบนี้นะคะ ให้เกิดประโยชน์ โดยทำแบบนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เราทำแบบนี้ได้นะคะ สวยค่ะ หรือเราจะไปแต่งกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะ ใช้เชือกฟางที่มีเหลือใช้เยอะๆแบบนี้นะคะ ไปแต่งกิจกรรม แต่งซุ้มหรือว่าไปแต่งมุมอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้เกิดการใช้ของที่เหลือใช้ แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าเราทำกันแบบไหน เราจะได้กระถางปลูกสับปะรดสีน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะใช้เชือกฟางหลากสีแบบนี้นะคะ ของเก่าที่เราใช้แล้วนะคะ เราก็เก็บไว้ แล้วเราก็เอามาตัดนะคะ เพื่อทำเป็นดอกไม้แต่งกระถางสับปะรดสีเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะคลี่เชือกฟางออกแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดเป็นเส้นนะคะ แล้วก็จัดมัดรวมกันนะคะทำเป็นดอกไม้เพื่อไปแต่งกระถางกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตัดลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดเป็นเส้นเท่าๆกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นี่นะคะ นี่นะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะหนึ่งสี แล้วก็หาสีอื่นอีกนะคะ สีเขียว สีม่วง สีชมพู สีแดง สีเหลืองนะคะ ผสมกันนะคะ ค่ะ แล้วก็มาตัดสีเขียวเพิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้จับเข้าช่อนะคะ นี่นะคะ เราก็ตัดสีเขียวเพิ่ม นี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตัดสีเขียวเพิ่มแบบนี้นะคะ เมื่อได้สีเขียวแล้ว เราก็ได้สองสีเลยนะคะ เขียวกับม่วงเลยนะคะ แล้วก็ตัดสีเหลืองสีแดงเพิ่มเลยเลยค่ะ สีแดงไปแล้วนะคะ เราก็มาตัดสีเหลืองเพิ่มเลยค่ะ ให้สีเขาคละสีกันเยอะๆนะคะ จะได้สวยนะคะ พอเรามัดรวมกันเป็นช่อนะคะ นี่นะคะ เราก็ตัด ให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จับเขาเข้าช่อเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันไหนสั้นเราก็ไม่ต้องเอานะคะ เอาเส้นที่เท่ากันแบบนี้ค่ะ เราก็ตัดมาแล้วนะคะ เราก็ มาจับเข้าช่อเลยนะคะ จับเข้าช่อ ให้ให้ความยาวเท่าๆกันนะคะ อย่าเส้นไหนยาวแล้วก็จัดเรียง จัดเรียงแบบนี้นะคะ อันนี้คือเชือกฟางนะคะ นี่คือเชือกฟางที่เหลือใช้เราก็มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เราก็จะเอามาแต่งกระถางต้นไม้ของเรานะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาคลิปล็อกยึดตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาคลิปล็อก ยึดตรงกลางเชือกนะคะ คล้ายๆกับคลิปที่เราทำหลอดนะคะ เพื่อนๆจะถ้าจำได้นะคะ นี่นะคะ เราให้อยู่กลางๆของเชือกแบบนี้นะคะ อยู่กลางๆของเชือกแบบนี้เราก็มัดเลยค่ะ มัดเชือกฟางแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้แน่นแบบนี้นะคะ ให้แน่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เชือกฟางแน่นๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดคลิปล็อกออกค่ะ ก็มาคลี่นะคะ คลี่ให้เป็นดอกไม้ กระจายนะคะ กระจายให้เป็นดอกไม้ ลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็คลี่ คลี่ คลี่เชือกฟางนะคะ ที่เขามีลักษณะ บางเชือก เชือกบางประเภทเนี่ย เส้นเขาจะเป็นเส้นเล็กนะคะ แต่บางเชือกจะเป็นเส้นใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็คลี่ออกเลยนะคะ เราก็คลี่ คลี่เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ให้พอประมาณแบบนี้นะคะ ให้พอบานบ้าง มี มีเส้นที่ไม่ได้คลี่บ้าง มีเส้นที่คลี่ออกบ้างแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นดอกไม้บานกับดอกไม้ เกสรดอกไม้ไปในตัวเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็คลี่ให้ได้นะคะ เมื่อคลี่ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแต่งกระถางสับปะรดสีกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราทำไว้สองดอกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้จากเชือกฟางนะคะ ที่เราใช้ประโยชน์จากเชือกฟางแบบนี้นะคะ มาแต่งกระถางสับปะรดสีกันนะคะ มาแต่งกระถางสับปะรดสีกระถางนี้นะคะ ให้ดูสวยเก๋น่ารักเลยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะแต่งแบบไหนให้เขาดูน่ารักนะคะ จะใช้หาง เราจะใช้หางเชือกฟางนะคะ หางเชือกฟางสองเส้นแบบนี้นะคะ ผูกติดกับตะกร้านะคะ ผูกติดกับตะกร้าของสับปะรดสีที่เราปลูกไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ หรือมัดติดกับลวดก็ได้นะคะ หาช่องเพราะว่าตะกร้าเรามีช่องอยู่แล้วนะคะ ตะกร้าเรามีช่องอยู่แล้วเราก็มัดติดเลยค่ะ มัด มัด มัดเชือกฟางที่เป็นรูปดอกไม้นี่นะคะ เราก็เอามามัดได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็มัดสักสองชั้นนะคะ เพื่อกันหลุดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ หนึ่งมุมแบบนี้นะคะ หนึ่งมุมแบบนี้ ก็จะได้กระถางสวยๆให้กับสับปะรดสีของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอีกหนึ่งช่อนะคะ มาติดด้านนี้นะคะ หลักการเดิมนะคะ เราก็ใช้หาเชือกฟางนะคะ หาเชือกฟางที่เส้นเขาเป็นหนาๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมามัดอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมามัดอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้เป็นพุ่มของกระถางสวยๆนะคะ แล้วก็ทำการสอดรูของตะกร้าได้เลยนะคะ สอดรูของตะกร้านะคะ เพื่อที่จะไปมัดให้เป็นรูป มัดให้เขาติดอยู่กับตะกร้าของสับปะรดสีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไม่สวยยังไงเราก็จับมุมดอกไม้ได้นะคะ จับมุมดอกไม้ได้เพราะว่าเพราะว่าเป็นเชือกฟางที่เราสามารถคลี่ได้ตลอดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะหนึ่งกระถางแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ กระถางสับปะรดสีน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะได้แล้วนะคะ กระถางสับปะรดสีเราใช้เชือกฟางนะคะ ที่เหลือใช้ มาแต่งกระถางให้เขาดูน่ารักแบบนี้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่สับปะรดสีนะคะเขาไม่ต้องการวัสดุปลูกอะไรเยอะนะคะ เราสามารถแต่งกระถางจากวัสดุที่เหลือใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ สวยเก๋แล้วก็ไม่เหมือนใครเลยนะคะ ใช้ประโยชน์จากของที่เหลือใช้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ